ขอลองเพื่อนมา react ปัจจุบันเนี่ยเรา
ขอลองเพื่อนมารีแอค
react กันจนถึง EP 10 ลำพึงคือเจ็บแสบมาก
อืม
แต่ก่อนหน้านี้ก็คือเราก็ได้ดูอดีตของนางแล้วใช่แล้วแบบเราก็เห็นสมควรกันมากว่า
รำพึงอืม
ไม่แปลกเลยที่นางจะแบบ
แขน
แค้น
ขนาดนี้
แล้วนางจะแบบสาปแช่งตามไปแบบทุกภพทุกชาติจริงๆ
ทุกชาติ
แล้วแบบความแค้นนี้ของนางจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่เหมือนเพลงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเพลงในมุมอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
ในมุมของลำพึงเพราะว่าเพลงมันชื่อว่าเธอต้อง
ของลำพึง
เธอต้องเจอ
เจอ ซึ่งมันเหมือนเธอต้องเจอ
เหมือนที่ฉันเจอ
แบบสิ่งที่ฉันเจออะเออ
เออคิดเหมือนกัน
อะไรแบบนั้น
แล้วก็แบบว่าลุ้นมากเพราะไม่เคยได้ยินพี่กินร้องเพลง
พี่กินเป็นนักร้อง
เธอเขาเป็น AF
เออว่าใช่
เขาเป็น AF รุ่นเดียวกันกับพี่รอนเลย
ใช่ ฉันลืมเอ้ยฉันเคยฟังด้วยเขาไปออกรายการข้างกำแพงนี่ว่า
เราไป react กันเลยดีกว่าค่ะกับเพลงเธอต้องเจอ
เธอต้องเจอ
โอ
หืมสวยมา
อุ้ย
้
ก โอ้
โหสวยจังสวยมากเลย
กูชอบท่ายืนมากเลยอ่ะ
มึงสีดำท่ามกลางสีขาว
อืม
สวยจังเลยอ่ะ
ไม่เหลือความหวัง ความฝันลาไป หมดเรี่ยวแรงจะหายใจอีกวัน ฝากฝังชีวิตฝากหัวใจไว้ สุดท้ายเธอเหยียบย่ำมัน เธอไม่มีวันจะรู้และเข้าใจว่าทรมานเป็นเช่นไร
โอ้
เธอต้องเจออย่างที่ฉันเจอสักครั้ง
เปิดมากูอึ้งเลย
เธอต้องโดนความรักความลวงทำร้ายใจ
อืม
ชีวิตเธอต้องพังทลายด้วยน้ำมือคนข้างกายเธอจะต้องเจออย่างที่ฉันต้องเจอ
ความในใจเขาอะ
จึงจะเข้าใจ
มึง เสียงเขาหวานมากแต่มันเศร้ามากเลย
กูเหม่อแล้วตอนเนี้ย
มัน
โอ
โอ้โห
สวย้มาก
สวยอ่ะ
อ่าอ่า
เธอนึกออกไหม
อืม
อย่างคนจมน้ำค่อยๆหมดลมหายใจ เธอไม่มีวันจะรู้และเข้าใจ ว่าทรมานเป็นเช่นไร เธอต้องเจออย่างที่ฉันเจอสักครั้ง เธอต้องโดนความรักความลวงทำร้ายใจ
อืม กับข้อมือนี่คือแบบอืม
ชีวิตเธอต้องพังทลายด้วยน้ำมือคนข้างกาย
โอ
เธอ้จะต้องเจออย่างที่ฉันต้องเจอ จึงจะเข้าใจ
โอ้
กว่าที่จะมาถึงตรงนี้ได้มันก็ผ่านอะไรมาเยอะ
นั่นสิอันนี้คือซีนตอนเริ่มใช่ปะ
โอ้ใช่
ใช่อันเนี้ยเริ่ม่เลย
ใช
โอ้ อืมน่ากลัวมาก
ต้องเจออย่างที่ฉัน
อืม
เจอสักครั้ง
อุ้ย
เธอต้องโดนความรักความลวงทำร้ายใจ
โอ้
ชีวิตเธอต้องพังทลายด้วยน้ำมือคนข้างกา
ชอบเสียงพี่กรีน มีความติด
ย เธอจะต้องเจออย่างที่ฉัน
แหบๆเท่ๆนิดนึงอ่ะ
อื
น่ารัก
ต้องเจอ
ม
ดีอ่ะ
ซีนเนี้ยดีมาก
ดีมากเลยอ่ะ
จึงจะเข้าใจ
โอ้โห
เป็นเพลงที่ทำให้กูประมวล แบบ สมองอะแบบผล พูดไม่ถูกแล้วเนี่ยคือใช้การประมวลเยอะมากอะ
อือหือ
คือเข้าใจลำพึง
ชีวิตเธอต้องพัง
อืม
ทลายด้วยน้ำมือคนข้างกายเธอจะต้องเจออย่างที่ฉันต้องเจอ จึงจะเข้าใจ
นี่แหละคือแผนของชี
นี่แหละก็คือต้องเจอแบบที่ฉันเจอถึง
อืม
อืม
สักครั้งเธอถึงจะเข้าใจอ่ะ
ต้องโดนทำร้าย และต้องโดนทำร้ายจากคนข้างกายเหมือนที่เขาโดนอ่ะ
อืม มึง เป็นเพลงแบบ เศร้าที่เสียงหวานมาก
คือมันเป็นเหมือนความในใจของลำพึงในเวอร์ชั่นที่เขาเป็นคนไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะเป็นคนที่เป็นคนดีคนหนึ่งแต่แค่ว่า
อืม
จะไม่มีใครเข้าใจหรอกว่าฉันจะรู้สึกยังไงจนกว่าเธอจะต้องเจอสักครั้งหนึ่ง
ในความรู้สึกฉันที่แบบดูใช่ปะ background สีขาวแต่พี่กรีนใส่สีดำคือ
อืม
ผ้าสีขาวนั้นมันถูกแปะเปื้อนสีดำไปแล้วอะแล้วมันคือตัวเขาอะที่
อืม
เป็นแบบนั้นไปแล้วอะ
อืม
เขายังจมอยู่กับสิ่งนี้ของเขาอยู่อะเพราะว่าเขาคิดว่าแบบ
ของอืม
ทุกคนต้องได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดที่เขาต้องแบกไว้เขายัง มีความรู้สึกว่าแบบไม่ควรมีแค่เขาคนเดียวที่รับรู้ถึงสิ่งนี้หรือได้รับสิ่งนี้ทุกคนต้องได้รับไปเรื่อยๆเหมือนกับที่เขาได้เจอแล้วการที่เขาอะไม่หลุดพ้นจากตรงนั้นสักทีมันเลยเป็นเหตุที่ทำให้
อืม
เขา ต้องสาปและเผชิญคำสาปแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับฉันน่ะพอฉันมาดูเพลงเนี้ยมันไม่ใช่แค่ตัวเขมที่จมกับคำสาปนะฉันมีความรู้สึกว่าตัวลำพึงอ่ะก็กำลังจมกับคำสาปของตัวเองเหมือนกันเว้ย
อืม อืม
คือเขาไม่สามารถหลุดพ้นกับความเศร้าและความเจ็บปวดที่
ความแค้นตรงเนี้ย
ความโกรธเกลียดที่เขาเจอมาเขายังเก็บมันทุกอย่างไว้อยู่กับตัวเขาเอง
ใช่เขา อาจจะอยากชำระล้างสิ่งนี้ไปให้หมดแล้วก็ได้นะมึงในจิตใจของเขาเขาอาจจะเหมือนแบบแบกรับอะไรมาเยอะมากๆแล้วอะการแก้แค้นนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนวะ
นั่นสิหมายถึงว่าต้องอีกกี่ชาติอีกกี่ภพเข้าใจปะ
อืม
คืออันเนี้ยรู้สึกว่า ลำพึงอ่ะมันก็คืออยากจะจบทุกอย่างอย่างที่เล่บอกมันอยากจะจบแล้วแหละมันถึงต้องขมวดในช่วง EP ที่เราเพิ่งดูไปใน EP 10เนี้ย
อืม
คือเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างมันจะได้จบแล้วเขาจะได้สบายใจ
อืม
อืม
อย่างนั้นนะ
ฉันอยากรู้เลยอะว่าแบบ เขมอะ จะ ทำยังไงให้ลำพึงรู้สึกว่าแบบเขมเข้าใจทุกอย่างแล้วนะ
เออคิดเหมือนกัน
เขมเข้าใจความเจ็บปวดของลำพึงแล้วนะเข้าใจแล้วว่าแบบลำพึงต้องแบบ รับอะไรมาบ้างมันมีประโยคนึงที่จิวพูดตอนที่ react อยู่คือแบบกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้อ่ะมึง
อืม
จากทาสที่โดนทำแบบนั้นตายยังโดดเดี่ยว
อืม
อยู่ตัวคนเดียวแต่พอเขามาเป็นผีอ่ะกว่าเขาจะรวบรวมวิญญาณรวบรวมอำนาจมาถึงตรงนี้ได้อ่ะมึง
สมุนอืม
อืม
เขา ใช้อะไรไปมากแค่ไหนอ่ะ
เขาใช้อะไรในการขับเคลื่อนในการเป็นแบบ motivation นั้นนะจุดเป้าหมายของเขาอะส่วนใหญ่แล้วอะผีอะที่จะมีปัญหาในเรื่องของการจะขึ้นสวรรค์ลงนรกหรือจะต้องอยู่ต่อเนี่ยคือมันจะเป็นความรู้สึกสุดท้ายของการของตอนจะตาย
เออ จิตสุดท้ายใช่ไหม
อืม
คือสิ่งสุดท้ายอารมณ์สุดท้าย
อืม
ความต้องการสุดท้ายอะมันคือมีผลต่อคนทุกคน
อืม
อืม
มากๆแค่แบบว่าเราถึงจะเป็นคนไม่ดีมาก่อนอะแต่ถ้าตอนเราใกล้จะตายเราคิดดีอะ
อืม
อืม
เราจะได้ขึ้นสวรรค์ก่อนที่จะลงนรก
มันคือห้วงสุดท้ายในอารมณ์ความคิดเขาอะเนาะ
ใช่ แล้วโค้งสุดท้ายของเขาคือโคตรจะแค้นอะ
อืม
ใช่
โคตรจะแค้นมันถึงทำให้เขาติดอยู่ในความรู้สึกนั้นและยามถึงขนาดนี้อะ
อืม
โคตรจะแค้นโคตรจะเจ็บปวดโคตรจะทรมาน
เจ็บปวดมาก ตอนนี้เห็นฉากสีขาวแล้วก็เห็นเขาสีชุดสีดำใช่ปะ คิดแอบคิดว่าแล้วแม่งเปิดมาเป็นตอนที่แบบเดินมา ที่ท้องแล้วที่แบบเดินมาตรงศาลาน้ำอะมันเหมือนแบบเขาเคยเป็นสีขาวมาก่อน จนตอนเนี้ยทุกคนทำให้เขากลายเป็นสีดำอะ
อืมอืม อืม
แล้ว ทุกฉากทุกแบบท่อนเพลงอะมันฮุกฮุกฮุกหมดเลยอะไม่ว่าที่ตอนแม่เขมที่ท่อนแบบคนข้างกายแบบทำร้ายอะไรเงี้ยหรือตอนที่บีบคอเขมแล้วบอกว่าเข้าใจในสิ่งที่ฉันเจอเรื่องนี่คือแบบ โหขนลุกอะคือมันเป็นแบบดูเนิบเนิบไม่ต้องเกี้ยวกาดไม่ต้องอะไรแต่แบบเสียดแทงลึกไปถึงหัวใจอะคือเพลงเนี้ยมันร้องด้วยอารมณ์เหมือนตอนเขาตอนตีที่เขาสาปแช่งอะ
อืม มันหมดความรู้สึกเจ็บปวดทางกายแล้วมันเหลือแค่ใจ
เออ ใจที่แบบ
แล้ว
ภาพที่นึกถึงอ่ะมันคือนึกถึงแบบว่าก้อนสีดำๆก้อนหนึ่งอ่ะ
อืม
ที่เหมือนตอนนี้มันแหวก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 จนมาเจอสีขาวๆที่อยู่ข้างในแล้วเป็นเสียงเนี่ยที่กำลังเล่าให้ฟังอยู่
อืม
อืม
ว่าจริงๆแล้วก้อนปกคลุมสีดำๆตรงเนี้ยที่มัน
ใช่
มันมีอะไรอยู่ข้างใน
มีมามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
คือเหมือนเขาร้องเพลงนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจความเจ็บปวดที่เขาเจออะมันไม่ได้มีความแค้นแล้วอะหมายถึงว่าไม่ได้แค้นแต่ให้อยากรู้ว่าสิ่งที่ฉันเจอแล้วเจ็บปวดอะมันเป็นยังไง
อยากให้มีคนเข้าใจ
เคย ใช่เคยเจอหรือยังที่แบบโดนทำร้ายด้วยคนข้างกายอะเธอต้องเจอแบบเหมือนที่ฉันเจอแล้วเธอจะเข้าใจว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้
แต่ที่แน่ๆนะพี่กรีนโคตรจะสวยเลยแหละ
สวยมากสวยมาก
สวยมาก
สวยมากเลยชอบพี่กรีนมานานมากเลยมาก
นี่ชอบแบบ คือฉันอะชอบ body เขาหมายถึงว่า body language เขาในตอนที่แบบยืนแล้วทำอะไรสักอย่างมันมี
จับข้อมือ
ใช่มัน sync กับทุกอย่างแล้วมันแบบ
แล้วเขาอะชอบจับข้อมือหมายถึงลำพึงอะ
มันพอดีอะ ใช่
ชอบทำอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ตั้งแต่ซีนผีบุญที่นี่เห็นชัดๆนะเพราะว่าซีนอื่นนี่ปิดตา <laughs> ร้องไห้ยังเป็นร้องไห้ที่แบบ มันหมดความเศร้าไปแล้วอะแต่มันร้องไห้ด้วยความแบบ ร่างกายมันเป็นไปพอมันนึกถึงหรือการจับข้อมือมันเป็น muscle memory ที่จำแล้วมันร้องออกมา
คือลำพึงที่เราเห็นมาทั้งหมดอะ
มันขนาดนั้นแล้วอะ
กับเสียงเพลงของพี่กรีนที่ร้องออกมาเสียงอันนี้คือลำพึงตัวจริง
อืม ใช่
อืม
ลึก
ลำพึงตัวจริง
อืม
ที่จริงๆแล้วที่เรารู้จักกันก่อนที่เราจะมาเห็นว่าเขาเทิร์นกลายเป็นผีหรือต้องเจอเรื่องอะไรทั้งหมด
turn มา dark ขนาดเนี้ย
เขาเคยเป็นเสียงแบบนี้เขาเคยมีเสียงที่เป็นแบบนี้มาก่อน
ใช่
ก่อนที่เขาจะต้องมาแบบหากูอยู่เรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเคยเสียงนี้มาก่อน
อืม อะไรอย่างนั้น
คือเขาอาจจะไม่ใช่คนดี100%แต่เขาก็ไม่ได้คนที่เป็นเลวร้าย100%อะ
อืมตอนที่ฉันฟังเพลงนี้จบนะ แล้วฉันรู้สึกว่าฉันอยากสวมเป็นเข็มแล้วฉันอยากพูดคำว่าขอโทษ
เฮ้ยเอาจริงๆป้าคำว่าขอโทษนี่อยากพูดตั้งแต่ตอนที่เราดู
ใช่ไหม
EP 10 อยู่อะ
อืม
แล้วที่แบบว่าเป็นซีนที่อยู่ในความฝันนี่ความ
ใช่
ใช่ตอนที่เข็มจะตัดสินใจ
ฝันอะ รู้สึก ใช่
ใช่ตัดสิน
ไป
อยาก
ใจ
แขวน
ได้ยินคำว่าขอโทษ
ขอโทษ
แต่กลายเป็นว่า
เออพ่อ
ผมยอมแล้ว
ผมยอมแล้ว
ผมยอมแล้วใช่
แล้วเรา
มันเหมือนแบบจำนนกับสิ่งนั้นแล้วมันทำให้แบบลำพึงก็ยังจมอยู่กับคำสาปของตัวเองต่อถ้าเกิดพ่อครูไม่ได้มาช่วยแล้วเข็มไปในซีนนั้นจริงๆอ่ะ คำสาปเนี้ยก็จะ
ก็ยังดำเนินการต่อไป
ถูกเป็นอีกชาติหนึ่งเหมือน คำเนี้ยจะไม่ได้ผุดออกมาตอนที่แบบอยู่ในนั้นเพราะเรารู้สึกว่าอุ๊ย หมายถึงฉันนะจิตใจฉันอยู่กับพ่อครูอะหมายถึงว่าพ่อครูมาหน่อยมาหน่อยมาช่วยเข็มหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอมาฟังมุมของลำพึงปุ๊บฉันรู้สึกเลยขอโทษ
อืม อ่าเข้าใจเข้าใจอยากให้มันรอด ใช่
ขอโทษสำหรับทุกอย่าง
แล้วฉั
ขอโทษจริงๆ
นคิดคำว่าขอโทษตั้งแต่ตอนที่ดูแล้วพยายามลุ้นว่าน้องเข็มจะพูดคำว่าขอโทษไหม
ใช่
แต่ก็อ๋อก็เข้าใจได้พอเรื่องมันเล่ามาแบบนี้ก็เข้าใจ
คือ ใช่แต่
เออ
ได้ไง
นี่ก็รู้สึกว่าแบบคิดว่าจะพูดว่าขอโทษผมยอมแพ้แล้วอะเสียงน้ำเสียงของ ลำพึงตอนนั้นอะกับทุกตอนที่พูดมามันเหมือนกับเพลงเนี้ย มันเหมือนกับเพลงนี้
อืม
อืม
เลยที่แบบว่าด้วยสีหน้าเขาแบบ นิ่งแล้วอะแบบว่านี่มันคือห้วงสุดท้ายของชีวิตเธอจะทำยังไงกับฉันเธอจะเข้าใจฉันได้หรือยัง
มันต้องการคนเข้าใจอะ
แล้ว
ใช่
มันกลายเป็นว่าทุกชาติที่เขาทำสำเร็จอะที่ตัวแบบเขมตายอะไรเงี้ยไม่เคยมีใครเข้าใจเขาเลยเว้ย
อืม ใช่
โทษว่าแบบว่าบางทีมันไม่ได้เกิดจากลำพึงเลยด้วยซ้ำอย่างยุคของ
อืม
ภวัต
อืม
ภวัตกับเขมิกานี่คือลำพึงไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าเป็นผู้หญิงด้วยแหละเพราะว่าต้องตายแบบพราก
อืมไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วพอไป
อืม
อะไรเงี้ย
เจอกันในนิมิตที่เป็นวิญญาณแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จักอีก
อืม
ไม่ได้รับรู้ว่าแบบ จะต้องอะไรยังไงแล้วมีชยศเข้ามาอีกมันก็กลายเป็นว่าตัวลำพึงไม่ได้แบบ
อืมอืม ได้เข้ามาพูดคุยหรือเคลียร์สักทีอะ
ถูกเคลียร์ตรงนี้มันก็เลยว่างั้นก็เจอกันต่อไปแล้วกันถูกปะ
อ๋อนี่เลยเป็นสาเหตุที่มันอยู่แหละชาติไงเพราะมันไม่ได้แบบปะกันสักที
เขา ได้เคลียร์ เชี่ยกูเริ่มขนลุกแล้วกูรู้สึกว่าแบบกูเริ่มเห็นภาพแล้วกูเริ่มเห็นภาพแล้ว
ใช่ไหม พูดแล้วเริ่มพูดแบบเข้าใจปะ ว่ามันจะจบยังไง
กูเริ่มเห็นภาพแล้ว
มึงเข้าใจปะยิ่งพูดยิ่งขนลุกเรื่อยๆเพราะว่ามันมีชยศแต่ตอนนี้ชยศมันโดนปลดออกไปแล้วไง
ใช่ แล้วตอนเนี้ยมันเหลือแค่ตัวแบบ
โอ้ยขนลุกมาก
ตัวเคฉันรู้แล้วทำไมตอนซีน
มันจะ
ตอน
บัวตอนบึงอะ
อืม
ลำพึงอะ
บึงอันไหน
บึงบัว
อ่า
ลำพึงอะถึงทำให้เขมารีไมล์กลับไป
ตอนชาติแรกใช่ไหม
ใช่
เออเพราะว่าอยากได้รู้ว่ามันเกิดขึ้นอะไร
ว่าแบบเหตุการณ์คืออะไรใช่แล้วมันอยู่ที่ตัวเข็มแล้วว่า
จะเลือกทำยังไง
จะแบบ ทุก
แล้วตอนที่ตอนนั้นอะกูรู้สึกว่าชอบมากแล้วมันรีมายถึงตอนไหนรู้ปะตอนที่แบบตอนที่ลำพึงถูกตีอะแล้วเข็มหันหน้าหนีแล้วหลับตาแล้วจับหน้าแบบมึงดูเสียงแบบมึงดูว่ากูต้องเจอกับอะไรมาบ้างที่แบบสุดท้ายแล้วกูร้องขอกูทุกอย่างแล้วแต่แบบไม่มีใครฟังหรือเข้าใจกูสักคนนี่คือการเรียกร้องความยุติธรรมของเขาอะโอ๊ยขนลุกแล้วสัมพันธ์กับผีบุญอีกโอ๊ย
เออ เออ ขนลุกแล้ว
มึงไม่ไหวแล้ว
ขนลุกแล้วพี่เกดขนุลุกแล้ว
ส ดๆ พอฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าแบบนึกอะไรได้หลายๆอย่างมากที่เราแบบ
ใช่ใช่ใช่
เราติดค้างแต่เรารู้สึกว่าเรายังแบบไม่รู้จะพูดมันยังไง
เออเหมือนที่แบบเราอ่ะพูดกันแบบช่วง
ตอนนี้แบบ เออเริ่มเก็ต
EP หลังๆมันจะบอกว่าเรื่องนี้มันยากจังเลยเรื่องนี้มันยากแบบเออมันจะจบยังไงปูปมตัวละครมาขนาดนี้แล้วจะลงยังไงจะมี
เออมันจะจบยังไงวะ มาขนาดนี้
อืม
จุดอะไรที่ทำให้แบบมึงคนที่แค้นมาเป็นแบบหลายๆร้อยปีอ่ะมึงแบบจบได้โดยที่มันรู้สึกว่าแบบ
เลยอืม
make sense อ่ะ
อืม
แล้วกูแบบเห็นภาพเลยอะว่าแบบ
เออแล้วพอพูดเรื่องชายศมันก็เลยเก็ตว่าทำไมอ๋อทำไมมันถึงไม่จบสักทีไง
มันต้องอย่างเงี้ยแหละ เออ
มันยังไม่ได้คุยอะไรกันดีๆจบๆสักทีเลย
ใช
เออ
ไอตอ่นแรกบอกว่า จำไม่ได้ด้วยคองขวัญ
เออ
กูยังงงอยู่เลยใครว่าคองขวัญ
อืม
กูถามว่าของขวัญใคร
เออ
แล้วประเด็นอ่ะคือเป็นผู้หญิงอ่ะหลายชาติติดเหมือนกันนะ
ของขวัญ เออ
มันก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้เข้ามาทำอะไรเพราะว่าเป็นผู้หญิงมันก็แบบตามคำสาปอยู่แล้วอะพรากจากคนรักไม่ก็ตายทั้งเป็น
หรือ
มันก็ทุกข์อยู่แล้วอะ
เป็นตอนที่เป็นเวอร์ชั่นผู้ชายมันก็มีของน้องเขมอะไอ้
ที่โดน
อ๋อใช่ที่โดน
ที่เป็นผู้ชาย
รถไฟ
นักเรียน
อ๋อ
เออแต่อันนั้นมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้เราไม่ได้เล่าเขาไม่ได้เล่าถึงว่ามันมีคนรักหรืออะไรยังไง
ใช่
อืม
แต่มันต้องตาย
แต่เป็นผู้ชายอายุ21 ปีแหละเออ
มันเหมือนอยู่ๆใช้ชีวิตอยู่ๆอยู่ๆอยู่ๆอ้าว 21ตาย
อืม เออใช่
ฉันว่ามันเป็น step ของตัวละครนั่นแหละช่วงแรกๆเขาอาจจะไม่ได้เชื่อในคำสาปหมายถึงว่าไม่ได้คิดว่าแบบมัน
มันไม่ได้ถูก
ความร้าย
เกิดขึ้น
กล่าว
แรง
จริงนะอ่ะนึกออกไหมแต่พอมันเริ่มแบบหนึ่งไปแล้วสองสาม
ขานมาแบบนั้น
อืม
สี่ห้า มัน
Oh my
ฉันว่า
เริ่มแบบ
god
มันเริ่มคำสาปมันเริ่มแรงคือตอนหลังเขมิกา
เออ ใช่
เพราะมันมีแบบคนอื่นมันเข้ามาเกี่ยวข้องเพิ่มโดยที่ตัวเขาอะไม่ได้ทำแค่คนเดียวแล้ว
เอาจริงๆนะ คนดูนี่คือแบบงงแล้ว react แค่เพลงพี่กรีน
เออ
แต่พวกเราไหลลงไป
แต่ recap ทุก EP
ไม่เพราะว่าเราอะสงสัยกับการกระทำของลำพึงมาตลอด
ใช่
อ่ะใช่
เว้ยคือพี่กีน่ะเล่นดีมากๆแต่เราอะเห็นแค่สองโหมดของเขาอ่ะสามละกันอดีตของเขาคือตอนที่เขายังเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเนาะ
อืม อืม อืม
กับโหมดที่เขาแค้นเขม
อืม
กับโหมดที่สามคือซีนที่เขาช่วยเด็กไว้ตอนเอิญอะ
อืม อืมอืมอืมจำ
คือเราอะเห็นแค่สามโหมดนั้นแล้วเราอะยังจินตนาการไม่ออกว่า ลำพึงอะจะจบได้ยังไง
และอย่างหนึ่งที่กูอะสงสัยตั้งแต่ตอนที่ดู EP 9แหละคือเขาพูดว่าทุกคนได้ชดใช้ให้กูแล้วเหลือแต่มึงแต่กูก็เริ่มสงสัยว่ายังไม่ได้ชดใช้ให้ยังไงวะเพราะว่าแบบเข็มก็ตายมาแล้วหลายๆชาติแต่ตอนเนี้ยเริ่มแบบ
เริ่มเก็ตอ๋อแล้วว่าแบบอ๋อ
เริ่มเก็ตละเออ อ๋อว่าทำไม
เธอต้องแบบอยากให้เธอเข้าใจอยากให้เธอได้รับรู้สิ่งที่ฉันแบบ
อืม เพราะว่าแม่เข็มก็กลับมาเกิดเป็นแม่เข็มแต่ก็เพราะว่ามีลูกหรืออะไรยังไงก็ตายไปปกติแต่หมายถึงว่าไม่ได้โดนคำสาปร้ายแรงเท่ากับเข็มก็เลยแบบ
เจอมา
ทำไมถึงยังเหลือเข็มโอเคนี่เริ่มเก็ตละ
เริ่มเห็นภาพ
เริ่มเห็นภาพใช่
แล้วเราคุยกันจริงจังมากแต่คนที่อ่านนิยาย เขาอาจจะหัวเราะเราก็ได้ <laughs> คือไม่รู้แต่ว่าเราได้รับแบบมูดนั้นจริงๆเราได้รับมูดนั้นจริงๆ
ไม่รู้ เออหมายถึงพอมันพูดตรงนี้ปุ๊บเอ้ยมันก็นึกถึงอันนั้นอันนี้แล้วก็แบบเออว่ะมันเชื่อมกัน
ใช่มันเชื่อมมันเชื่อมมันเชื่อมเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบทำให้เราเห็นมุมมองอีกมุมหนึ่งของลำพึงเยอะมากๆแล้วมันทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราได้รีมายในหลายๆซีนที่เรายังมีความแบบติดค้างอยู่แล้วมันทำให้เราอะ
อืม ใช่ อืม
อยากไปต่อมากๆอีกกับการที่เขาจะเล่า EP ที่เหลือยังไง 11 12 คือ2ตอนสุดท้ายแล้วอะทุกคน
จริง
คือเราดำเนินมาถึง2ตอนสุดท้ายแล้วใจหายมากๆอะแล้วแบบ ไม่คิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์เราในการแบบให้มุมมองลำพึงมาแบบนี้
แล้วก็คิดถูกด้วยนะที่ react ตอนนี้
ถูกค่ะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ
ถูกต้อง
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด
ภาษาไท
Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิป
ย
React ใหม่ๆของพวกเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บาบุย